แล้วนั่งดีๆไม่เป็นเหรอ
ไอ้ปิดม่านอันนี้หน่อยดิจะ
นะ
แสะ ไอ้
นั่งดีๆไม่เป็นเหรอต้องนั่งขวางอ่ะ
แต่เดี๋ยวนี้กินนมน้อยลงมาก น้ำหนักก็ 8.5 เอง
อ้าม
ล่าสุดที่ไปหาหมอ
อาม
อ้าม
น้องนายพี่แบงค์อาดิพี่แบงค์อา
อื
อา
ม
อืมโอ้โหื
อ มมันรสชาติมันเป็นยังไงอะลูก <laughs> มันเป็นยังไง
เปรี้ยว กระตุกเปรี้ยวแล้ว
มันเป็นยังไง อะไรนะอันเนี้ย
อืม
มีกล้วยอะโวคาโดแล้วก็กีวี
อ๋อน่าจะเปรี้ยวกีวี
กินเปรี้ยวเลยกินจะหมดแล้วว่ะ นะ
วันไหนไปเดี๋ยว
อ้าว
ต้มโจ๊กฮะ
อ้าว
อืมต้มโจ๊กอร่อย
ต้มโจ๊กใส่เกลือใส่ซีอิ๊วขาวพอไม่ต้องใส่
มันหวานหวานใช่แต่ซีอิ๊วขาวอ่ะ
แล้วก็ใส่พวกกระดูกหมูอะ กระดูกหมูมันกินไม่ได้ก็ตัดแต่ไอ้โจ๊กเละๆให้มันกินแต่ว่าให้มันมีกระดูกหมู
อ่ะกินแม่งกันแล้ว
เรากินเองได้ใช้กระดูกโครงอ่อนสักครึ่งกิโลต้มเป็นน้ำซุปก่อนอ่ะ
มา
น้องนาย
เท
มีน้ำซุปให้ก็มีเนี่ย
แล้วค่อยต้มข้าวต้ม
น้องนาย
มา
เนี่ยน้ำสต๊อกไอ้
มา
เนี่ยแม่
เอาเหนียวกันนะ
อันเนี้ยสต๊อกผัก
อ้าว เจะไอแม่ฟัด
เนี่ยถุงเนี้ยโต๊ะทำได้ประมาณ สี่กระบวยไอ้ยสี่ถ้วย
เอาไว้ใส่เนี่ยนะ
ต้มใช่เป็นแทนน้ำเปล่า
ต้ม
อ่า อ่าโอ้โห
อุ้ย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 ข้าวเหนียวตกใส่หน้าเดี๋ยวดั้งหักเด้อ
เดี๋ยวข้าวเหนียวตกใส่หน้า
เดี๋ยวดั้งหักเด้อ
ข้าวเหนียวกิ้งเว้ยไอ้นี่ไม่กิ้งข้าวเหนียวกิ้ง
ดูมันนั่งดิ
อืม
นั่งดีๆดิขาเขออะ
จะโชด
หมดแล้ว เอา
นั่งเป็นตาโชดเลย
น้ำ ต้มหรือน้ำอุ่นคนในนี้แล้วเดี๋ยวป้อนมันทีละนิดเดียว
หมดละ
นั่งเป็นตาโชดเลย นั่งเป็นตาโชดเลย
นะฮะขานี่อารมณ์ได้ไหม
ไม่ได้เขาต้องหัน
ขานี่อารมณ์ได้ไหม นี่เนี่ย
เอาอีกไหม